หนึ่งในข้อแนะนำของคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นเรื่องของการเสพข่าวหรือการดูสื่อ ในหลายๆช่องทาง เวลาที่มีข่าว เราจะสังเกตได้ว่าจะรายงานข่าวอุบัติเหตุ ข่าวอาชญากรรม และถ้าเป็นข่าวเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเด่นคนดังในสังคม ก็อาจจะเป็นข่าวทั่วไป แต่ว่าเป็นข่าวความสัมพันธ์ในเชิงลบ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลที่จะทำให้เราสามารถที่จะซึมซับ หรือดูดพลังงานด้านลบเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ สังเกตไหมคะ ลองดูนะคะว่าในแต่ละวันเราใช้เวลากับการเสพข่าวเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ลองเปิดดู Facebook ของตัวเองก็ได้ค่ะ ว่าเราได้เสพสื่อได้เสพข่าว ซึ่งเป็นพลังงานเชิงลบหรือเชิงบวก แล้วแต่ละวันเวลาที่เราเอาใจไปใส่ตรงนั้น เรามีความรู้สึกร่วม และเรารู้สึกว่ามันดึงทำให้เรามีความรู้สึกดี หรือความรู้สึกแย่มากน้อยกว่ากัน และในวันนี้นะคะ จะมาเผยเคล็ดลับของจักรวาลในการที่เราสามารถที่จะสร้างพลังงานเชิงบวกได้ด้วยตัวเราเอง ด้วยการใช้ mindset ดีๆ ที่สามารถจะทำให้เราอยู่กับพลังงานบวก หรือดึงดูดแต่เรื่องดีๆเข้ามา เพื่อให้เราเป็นคนที่จะสามารถที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมดีๆ ความคิดสร้างสรรค์ดีๆ และเราก็จะได้รับแต่ความโชคดี ด้วยการสร้างพลังงานเชิงบวก เพื่อที่เราจะได้อยู่กับสิ่งแวดล้อม และคนรอบๆตัวที่มีแต่พลังงานเชิงบวก และเราจะได้รับการส่งเสริมกันในกระแสและคลื่นของพลังงานดีๆ เราสามารถทำได้ง่ายๆค่ะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเลิกติดตามข่าวอาชญากรรม ข่าวอุบัติเหตุที่เห็นในเรื่องของความสูญเสีย ข่าวเศร้า ข่าวของความสัมพันธ์แตกร้าว ข่าวที่เห็นการทำร้ายร่างกาย หรือเห็นสภาพที่ไม่น่าดูทุกชนิดนะคะ หลีกเลี่ยงการที่จะเสพ ทั้งการฟัง การดู และอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปจมเมื่อได้ยินหรือได้ฟังเรื่องเหล่านี้ค่ะ เมื่อเราตัดต้นทางที่จะเข้าไปรับพลังงานลบๆแล้ว เราก็สามารถที่จะเพิ่มพลังงานบวกได้ โดยกระบวนการใช้ความคิดในเรื่องของ mindset ดีๆ การใช้ mindset เริ่มตั้งแต่แรกที่เราคิดว่าเราตั้งใจที่จะสร้างให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เราตั้งใจที่จะให้เรื่องรอบๆตัวเรา เรื่องและสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง เรื่องที่เราจะได้เห็นและได้สัมผัสนั้น เราจะมองและเราจะเห็นยอมรับแต่เรื่องที่เป็นพลังงานบวก เรื่องที่จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้เท่านั้น เริ่มจากตื่นมาตอนเช้านะคะ ให้การ affirmation ตัวเอง หรือการขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เรามองเห็น จนถึงเรื่องของการขอบคุณร่างกายของตัวเอง เริ่มกระบวนการพลังงานบวกตั้งแต่เช้า โดยการพูดขอบคุณตัวเอง การพูดขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ให้เห็นว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราเห็น ที่เรามีในวันนี้นั้น มีคุณค่ามากมายแค่ไหน และเราเป็นคนโชคดีแค่ไหน ที่ณวันนี้เราได้ตื่นลืมตาขึ้นมา แล้วได้พบได้เจอแต่เรื่องดีๆตั้งแต่เช้า และเราก็สามารถที่จะคาดหวังได้เลย ว่าเราเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆตั้งแต่เช้า และเราพยายามที่จะมองทุกอย่างด้วยความรู้สึกถึงความขอบคุณ รู้สึกถึงความยินดี และตั้งใจที่วันนี้เราจะทำ จะคิด และจะพูดแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ตั้งใจเลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน แล้วกระแสของพลังงานบวก ก็จะแผ่ขยายจากตัวคุณไปสู่คนรอบๆตัว และจะขยายวงกว้างไปสู่คนในโลกโซเชียลที่คุณติดต่อด้วย เริ่มต้นในวันนี้นะคะ ให้คุณระวังความคิด เพราะความคิดกำลังจะชักนำไปสู่การพูดและการกระทำ เริ่มต้นจากการตั้งสติและตั้งใจไว้เลยค่ะว่าวันนี้เราจะไม่คิดไปถึงอดีตหรืออนาคต เราจะอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าเราเท่านั้น จะไม่ฟุ้งซ่าน จะไม่วิตกกังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้น และหากวันนี้มีอะไรที่มากระตุ้นความคิดของเราไปในทางที่ไม่ดี บอกตัวเองให้มีสติที่จะรับกับเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้น วันนี้เราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆ จะเริ่มต้นด้วย mindset ดีๆ ในการสร้างพลังงานบวกที่เราตั้งใจไว้ ใช้ความคิดและอยู่กับปัจจุบัน และค่อยๆทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอย่างมีสติ สติเท่านั้นที่จะบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ และเรากำลังจะทำอะไรต่อไป อย่าลืมนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เดิมพันกับเรานั่นคือ เรากำลังตั้งใจที่จะสร้างบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมของเราไปสู่ความสำเร็จจากการใช้ mindset ดีๆ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้จากการมีพลังงานเชิงบวก แต่ถ้าหากบังเอิญว่ามีใครหรือมีสิ่งใดหรือเหตุการณ์ใดๆ มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีความรู้สึกในด้านลบ ให้รีบบอกตัวเองและเปลี่ยนอิริยาบถที่ทำอยู่ทันที หยุด และหาอย่างอื่นทำแทนทันที เพราะว่าแค่การเปลี่ยนอิริยาบถนั้นก็ทำให้คุณสามารถที่จะหยุดพลังงานที่เข้ามากระทบได้ และคุณก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถโดยทันที เพราะว่าคุณอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่กำลังมีสิ่งใดมากระทบ ถ้าเรามีสติ เราจะสามารถจัดการกับบุคคลหรือเหตุการณ์นั้นๆได้ เป็นอย่างดี เราตั้งใจที่จะตั้งรับในทุกๆอย่างในวันนี้ และถ้าวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะสามารถใช้ตรงนี้ เป็นตัวอย่างในการทำแบบนี้ต่อๆไปในทุกๆวัน ในกรณีการใช้ออนไลน์ ให้ระมัดระวังเรื่องของการเขียนความคิดเห็น หรือการแสดงออกทางความคิดโดยใช้อิโมจิ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นก็คือการคิดของเรานั่นเอง เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พูดหรือไม่ได้ส่งเสียงเท่านั้น หากคุณสามารถที่จะจัดการกับการเสพโดยการดู การอ่าน หรือการเขียนแล้ว สิ่งสำคัญที่อยากให้คุณเริ่มทำก็คือ ในแต่ละวันให้มองหาความดี หรือสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัว สิ่งที่คุณเผชิญหน้า หรือสิ่งที่คุณได้เห็น ได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคล เรื่องราว หรือเหตุการณ์ต่างๆที่ได้พบเจอ ให้เราหาเรื่องที่ได้จากสิ่งที่เราเจอทั้งสิ้นทั้งวัน ให้ได้อย่างน้อยวันละสามข้อ หากเราเจอเรื่องที่ไม่มีเรื่องที่เรารู้สึกดีหรือประทับใจ ก็แค่ลืมมันไป และไม่ต้องเอาเก็บมาใส่ใจ จำไว้นะคะว่าตอนนี้เราใช้ mindset ดีๆของเราในการสะสมและสร้างพลังงานบวกเท่านั้น จริงๆแล้วในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆเหตุการณ์ ล้วนมีแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ร้าย แต่เราจะเก็บบันทึกจะจดจำเฉพาะสิ่งที่ดีก็พอ ทำแบบนี้ทุกๆวันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน แต่จะดีมากขึ้น ทำติดต่อกัน เก้าสิบ วัน และเราจะซึมซับในเรื่องของการสร้างพลังงานบวก และเราก็สามารถที่จะหลบหนีหรือห่างจากพลังงานลบโดยสิ้นเชิง ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น คุณจะสัมผัสได้และคุณจะรู้ได้จากตัวคุณเอง ว่าคุณเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่คุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และคุณก็สามารถที่จะทำให้สิ่งแวดล้อม สังคม และโดยเฉพาะคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกๆอย่างดีขึ้นจริงๆ จนคุณรู้สึกเองได้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนจะได้มี mindset ดีๆ และมีแต่พลังงานบวกดีๆค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ